ผมมาแล้วผมเป็นกัปตันอเมริกาของแท้
ไปผู้ช่วยตาย
ของแท้เลย
แต่ อุ้ยคุณแล้วทำไมอ่ะทำไมนักหนาเป็นอะไรกันนี่พวกนี้นี่เดี๋ยวไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไรติดอะไรกันนักหนานี่ตัวโลนหาเรื่องอะไรกันนี่
ทำไม นี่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 ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวผมพาไปดานไป
หาเรื่องอะไรกันนักหนา
สถานที่สกุระเอง
นี่พวกนี้ นี่เดี๋ยวสักหมาเทียติพวกนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเดี๋ยว
มันแพ้ทางไอ้ตรงนู้นอะ
หุ้ย
อะไรเหรอ
มีเพชร3ก้อนแล้วมีดาบแล้วมีของมากมาย
เฮ้ย เฮ้ยคุณฆ่าไอ้ตัวพวกนั้นใช่ไหมไอ้ตัวสะพายกระเป๋าอะเฮ้ยขอ
ใช่ คุณมาเอามา มาเอามามาเอามา
เฮ้ย
เดี๋ยวผมเอา คุณ
อย่าเลย
ผมมีละผมจะบอกนะผมมีดาบเหล็ก2อันแล้วผมมีเพชรแล้วผมมีเพชรอีก3ก้อนแล้วผมมีกระป๋องโค้กแล้วอะอาหารแล้วก็แอปเปิลทองมีธนู
อุ้ยอาหารฉุกเฉิน
แล้วก็มีอะไรอย่างเหมือนถังแก๊สเลย มี
อยู่ไหนอะ
ผม อยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงนี้อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างจุดเกิดเลย อ่ะผมเห็นชื่อ
ครับเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นตัวบินได้อ๋อไม่ใช่ creeper
คุณระวังแกะ
คุณมันมีตัวบินได้แล้วนะผมเพิ่งบอกคุณ ถึงไม่จะนานหน่อยก็เถอะ
คุณเรานอนก่อนไหม
นอนยังไงอ่ะมัน
เราไปในถ้ำไหมที่เดิมของเรา
ที่จำไม่ได้แล้วนั่นไงผมเจอได้เห็นแล้ว
เห็นยัง
คุณเห็นชื่อผมไปผมค้างแล้วหัวจะตายไม่เปล่า
เห็น เดี๋ยวผมจะไปช่วย
แม่ผมวิ่งไปแล้วผมวิ่งไปแล้วผมวิ่งไปแล้ว โยนของมาโยนของมาเลยเตรียมตัวโยน steel
อ่ะคุณเอาดาบอันนี้ไว้นะแล้วก็เพชรแล้วก็
คุณคาบเพชรดาบเพชรได้ใช่ไหมถ้าคุณมีคุณบอก
เอาไว้เปิ้ลทองไปคุณอุ้ยมีอันนี้ด้วยเอาไว้ตีได้กับอันนั้นอ่ะมันคล้ายๆหลอดอ่ะน่าจะตีได้นะ
มีเพชรอยู่ โอเคผมแบบ
คุณนี่เพชร เพชร
คุณเอาไปเลยเอาไปเลยคุณข้ามเองได้
โอเค ก็กระป๋องโค้กมาหนอนมาแล้ว
เฮ้ย นอน เมนิจูได
คุณลองตีมันดิ
มันตายไปเลย
สักหมัด
เฮ้ยแต่เราโคตรโหดเลยเดี๋ยวมีอาวุธโคตรตึง
เออค่ายอีกไหมคุณมีดาบเพชรแล้ว
เฮ้ยคุณเป็นไอ้คายของนั่นไง
ใช่ ของมันดีด้วยอ่ะผมก็ว่าอยู่ทำไมมันมีอะไรฟ้า
พร้อมยังสเตลของมันให้หมดแล้วเราก็ขโมยมัน
เออคุณนอนก่อนไหมก็นอนก่อนไหมเนี่ยมันไม่มีตัวอะไรละ
เออนะเฮ้ย
อ้าวแล้วเตียง
นึกว่าบัตรมูล
แล้วคุณเตียงผมอยู่
เตียงคุณมีอยู่แล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็ตายตรงนี้แหละถ้าเราไม่นอน
นอนเด็กอย่างอุ้ยรังผึ้งเราไปหา
เฮ้ย
เราไปหมู่บ้านกันเลยไหม
เออ
ไป
เรียนไหนก็มีดาบเพชรแล้ว
ไปหมู่บ้านกันไป
ไม่ต้องทำอะไรมากอุ้ยผมเห็นงัวเดินได้ด้วยคุณตึงไหม
คุณเดี๋ยวคุณรอผมคาบดาบเพชรก่อนได้ไหม
เออ
เวลาคาบที่หมู่บ้านก็ได้ผมขี้เกียจคาบไปโน่นแหละ
คุณจะคิดว่าไปครับสถานที่เรียนนาล็อกเงินเหรอ
ใช่คาบที่หลัง
สถานที่โคตรนาล็อกเลยนะ
ทำไมเป็นยังไงมันก็เหมือนบุ
ไม่คิดเหรอว่าหมู่บ้านเยอะขนาดนั้นมันจะมี villager กี่ตัวที่เป็นซอมบี้อ่ะ
ไปเถอะไป
เป็นปรสิตอ่ะ
ช่างมันเถอะมันอาจจะ
ไปไปไปงั้นช่างมันไม่สนไม่แคร์ I don't care
คุณ
ไป let's go
เย่
อยู่ไหนอะ
ไกลมาพวกเกตายเนี่ยอ้าวก็ตรงนั้นไงคุณต้องพาผมไปสู่ป่าซากุระก่อน
เออนะลืมไปแล้วอะ
ป่าซากุระอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงริมเขาไอ้ตรงที่เป็นมาผาเนี่ยเออนี่แถวนี้แถวเนี้ย ทำไม่ผิดว่ายน้ำไปแล้วก็ตกเขา
ใช่
เออไม่เป็นไรถือว่าเก่งๆพอตัว แล้วก็จะมี เนินเขาแปลงๆแล้วก็ขามไป ข้ามไป แล้วก็
โอเคอะไร
ไม่มีอะไรเดี๋ยวจะปิดที่ไว้เนี่ย
มาผิดทางหรือเปล่า
แล้วขอดูแผนที่แป๊บ
อ๋อดูแผนที่นี่ไง
ไม่รู้อยู่ไหนแฮะอ๋อกลับหัวโอเคครับผมดูผิดเมื่อกี้ดูผิดโอเคโอ้ยโอ้โห
ก
ผมโดนไอ้ตรงนั้นกินส้ม ผมโดนกินแผนที่ไปแล้วอ่ะ
นี่มันทางกลับทางวนนี่นะคุณ
มันกินแผนที่ไปผมไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆผมกลับไม่ถูก
แผนที่หรือว่าแกมาผิดทางเดียว
ไม่ใช่
ไหนไปใหม่ดิ
ผมไม่เอาดีกว่าผมลืมไปแล้วมันกินแผนที่ไปแล้วมันเคี้ยวไปแล้วอ่ะกรอบเลยอ่ะ
ผมกลับบ้านแก
ผมลืมแล้วมันเป็นโอ้ย
ลืมแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยคุณตีผมนี่มันเดี๋ยวมันตีผม คุณกดย่อ
สวม ราคที่
มาดิ
อุ้ยตายเลยทีเดียว คุณผมขอคาดไปนั้นก่อนนะคาดแบบผิด
เอ อ มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องคาบอะ
เราควรจัดการไอ้พวกแก่นี่ให้หมดก่อนดีไหม
คาบอะไรถูก
ไอ้แก่นี่มันโคตรมีปัญหาเลยวิ่งไวโคตรนี่ มีปัญหาจริงๆอ่ะ
อะไรนักหนา
ลงวิ่งก่อนนะเดี๋ยวมา ไอ้แก
เดี๋ยวอ๋อถูกละ
เดี๋ยวอะไร
ผมเหลือเพชรอีกหนึ่งอันนะเก็บไว้นะ
เอาดี เดี๋ยวไปเพื่อทำอะไรทุกอย่าง
ไว้แบบเผื่อเอาไว้ ทิ่มไส้
ไอ้พวกปรสิตนี่มันน่าอยากขยงมากเลยอะ
มาสิพวกอ้วนทั้งหลายข้าจะจัดการแกแล้วดึงแกไส้ไหล
ลูกแก่ก็ไม่เว้น
คุณจำทางได้ไหมเนี่ย
แม่คุณเถื่อนเฮ้ยเนี่ยผมเจอของดีของดีอยู่ข้างหน้าผมแล้ว ว้ามาเลย
อ๋อไอตัวนั้นใช่ไหม
ใช่
คุณผมต้องรีบแล้วไอแมวนี่หลอกหน้าไหมหลอกไม่ทางหน้า
ผม นี่มันอยู่บนเลยมันอยู่บนมันอยู่บนนั่นเห็นไหมเห็นไหม
นี่ ไม่ได้มาเลยเพิ่งว้าไปคุณ
มันอยู่ริมเขาอะ
มอง
ว่าคุณอยู่ไหนอะนะ
นี่ว้าไปเดินพับพี่
คุณมาคนนี้มาอยู่มันอยู่ตรงไอ้ตรงนี้ ตรงเหนือน้ำนี่
โอเคคุณ
แล้วก็ล่อมันมา
เป็นไรเหมียวนี่
เดี๋ยวมันไปทำตรงนั้นมา
เพื่อนเหรอ เพื่อนแมว
Hello guys สวัสดีสบีน้ำ เองตายแน่ แกไม่รอดแน่อุ้ย
แมวผมมันเป็นไรนี่ แมว
ใช่ตัวเอง
แมววะ เฮ้ยมันพูดเลยคุณมันพูด
โอ้ยตาย คมคอ
คุณแมวผมพู
ใช้คาถา
ดมันพูดว่าแม่วัด
ว้าแป๊บ
แม่วัด เห็นไหมมันพูด
เอาจะโกงหน่อยแต่ก็ถือไม่ได้ก็ถือว่าใช้นิดนึงนะ
คุณเคยตีตูดผมนี่
เฮ้ยผมเจอไอ้แร่นี่อ่ะแร่ไอ้
ใครตีก้นผมอ่ะ
ตายไปหนึ่งตัว
อุ้ยของ
นี่เอ้ยนี่ไงโอ้ยโอ้ย
อุ้ยของเก็บไปก่อนแล้ว
เก็บผมของเต็ม ของเต็มมีเพชรด้วยเก็บเพชรหน่อย
เพชรอะไรผม
เฮ้ยมีเพชรตรงนี้ที่ผมคุณอยู่คนนี้ครับยัน
เพชรคุณเก็บเลย
เก็บไม่ได้ของเต็มผมสู้เอง
เพชร โอ้เรียบร้อยเก็บไปแล้วครับพี่
เออขอบคุณนี่โคลา
โค ของตีม
โอ้ยอย่างเยอะ นี่เราโคตรจะแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีกันเองด้วยอ่ะพวกนี้ นึกว่ามันไม่ตีแค่ซอมบี้อ่ะมันก็ตีซอมบี้นี่หว่า
ไม่ของมันจะไม่ใช่หรอ
ทิ้งดาบไม้แป๊บดาบไม้โคตรไร้ประโยชน์เลยตอนเนี้ย
คุณผมมีเพชร
ไหนๆเราก็มีดาบเพชรแล้วอุ้ยเฮ้ยผมเจอแสลงชอยแยง ทะแนงทะแนงทะแนงพะดังพะแดง
มองหน้าไหมจ๊ะ แมวนี่เป็นไร
เป็นผู้นำไม่ใช่
เป็นอย่าง ติดปากแซลมอนหน่อย
เอ้ย
เป็นไร
คนบ้าแล้วขู่แมวนะผมนะคนนะ
อ่ะ ดูนะ
เร็วเอ้ย มาเร็ว
ไม่ว่างจ้า
ผมมีชะลง
อ๋อ
ชะลอ
โอเค
กับปลาป๋อง
โอเคน้องโอเค
ไม่ฝนใจผม
ได้ยินอยู่ฟังนะแต่ว่า
นี่ผมมีท่อด้วยอ่ะ สนใจแต่งท่อไหมพี่น้อง เอาคนละท่อ
ครับพี่
อ๋อครับครับครับผม
เป็นไรอ่ะ
ตึงบูจะประยาวนิดนึง
ที่ไหน อ๋ออยากเที่ยวเดี๋ยวไม่ได้
เจ๊
ไม่แล้ว ดูมันนอนสิ
เฮ้ยคุณเที่ยงแล้วอ่ะ
เที่ยงอะไร
ได้กินข้าวหรือยัง
ผมจะเกาพุงให้แมวผมอยู่เลย
คุณนี่คุณโดนเกมไหมเนี่ย เดี๋ยว report เลย
โดนเกมอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวสุกุระเจอแล้ว